ครับสวัสดีครับ อันนี้มีคนจะมาตัดผมรู้สึกจะมาจากหมู่สี่นะครับ นี่คือผมเห็นทรงผมทรงนี้แบบมันน่ารักมาก คือเขาจะตัดทรงผมหีควายเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไง ตัดทรงผมหีควาย ผมก็เลยต้องใช้กิ๊บนี่แบ่งผมในลักษณะนี้นะครับนี่ ใช้ใช้แบบนี้เขาสั่งผมมาใช่ไหมครับ ทรงผมทรงผมอะไรนะ
ใช่ครับ หิวไปครับ
เออ นี่ผมก็ไม่นึกไม่ออกว่าหีควายมันเป็นยังไง แล้วผมก็จะใช้ ใช้เบอร์ศูนย์ปรับเป็นศูนย์เลยนะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง เรียงตามลำดับ ดูวิธีการตัดนะครับเนี่ย อันนี้ผมยังไม่ตัดเนี่ย ผมยังไม่ตัด ทรงหีควายแน่นะ
ครับ
เออนี่ผมก็นึกไม่ออกว่ามันเป็นยังไงเว้ยว่าทรงหีควาย ผมก็เลยต้องเอาวิธีแบ่งผมทำอย่างนี้ แล้วผมก็เดินปัตเตอร์เลียนอย่างนี้ครับเนี่ย เพื่อที่ให้ข้างบนมัน มันได้ฉาก ครับเนี่ยดูนะครับ ใช้ปรับเบอร์ศูนย์เลยนะครับ นี่ อย่างนี้ดูดูด้านข้างหลัง ก็ปรับเบอร์ศูนย์เช่นเดียวกัน ดูนะครับ ผมก็ไม่เคยได้ยินเขามาสั่งผมว่าทรงหีควายเป็นเด็กที่ว่ามาจากภูเขาเลากาไหนก็มาจากหมู่สี่หมู่ห้าอะไรผมก็ไม่รู้หรอกครับ แต่เขาสั่งผมผมก็ต้องทำนึกไม่ออก แต่ก็ทำไปตามที่เขาสั่ง ผมพอเดาๆได้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ เวลาแสกกลางแล้วมันจะสวยมากเลย ถ้าเวลาถ้าเรียกภาษาภาษาวิชาการเขาเรียกผมผมแสกกลางอะไรครับ แต่เอาไว้เป็นหัวเห็ดครับ นี่ทำแบบนี้ ส่วนด้านข้างข้างซ้ายนี่ก็ ทำเหมือนกันทั้งสองข้าง โดยผมวิธีการแบ่งผมก็ ผมก็จะจับไอ้ตัวนี้กลางออกแล้วก็เอามือตัวนี้ดันขึ้นไปอย่างนี้ครับ เพื่อให้แนวตรงนี้มันเท่ากันแนวกับขวัญเนี่ยมานี้ ดันหวีขึ้นไปนิดนึงมันก็จะได้ฉากพอดีครับ ดูนะครับ นี่แหละครับ วิธีตัดผมของผมผมก็ทำตามใจแขก จะว่าผมยังไงผมก็ต้องขอโทษแหละครับ เพราะว่าเขาสั่งผมอย่างนี้ผมก็ต้องเอาแบบนี้แหละครับ ชื่อทรงมันก็เป็นทรงบ๊อบ เป็นหัวเห็ดนั่นแหละครับเขาเรียกตัดล่าง undercut ก็ใช่ undercut ตัดบ๊อบหัวเห็ดก็ใช่ ตัด เป็นบ๊อบบ๊อบแต่ว่าตัดข้างล่างเกลี้ยงหมด แต่ให้อยู่ในแนวมุมหน้าผาก กับแนวของ ขวัญด้านหลังนี่จะมีขวัญอยู่ขนาดนี้ มามุมหน้าผากอย่างนี้ครับ ดูนะครับ ทีนี้เขาก็บอกว่าให้เอาเบอร์ศูนย์ ผมก็เอาปัตเตอร์เลียนตัวเล็กมา พอเอาตัวนั้น ตัดไม่ดี ผมก็เอาตัวเล็กมาเก็บให้แบบนี้ครับเนี่ย เก็บแบบนี้เลย ปึ๊บ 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 ปึ๊บเก็บอย่างนี้นะครับ ส่วนบนไม่ต้องไปยุ่งของเขาเลยครับ เขาให้ตัดแบบนี้ จำเป็นต้องตามใจลูกค้า ถ้าจะไปบอกว่าอาจารย์ทำอย่างนั้นอย่างนี้ก็ขอโทษด้วย เพราะว่าลูกค้าเขาต้องการแบบนี้ ครับ เป็นทรงผมแนวแนวของ undercut นะครับ แนวเดียวกัน แล้วก็แบบเดียวกัน แต่ส่วนข้างบนเขาไม่ยอมให้ตัด แต่ส่วนข้างล่างนี่ผมก็ ตัดไปตามที่เขาต้องการให้สั้นแต่ให้อยู่ในแนวขวัญกับมุมหน้าผาก สำหรับอาจารย์อ้อนแล้วก็มีแขกมาแต่ละคนก็แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันผมก็เอาตามใจเขา ครับ นี่ครับทรง เขาว่าทรงหีควายเขาก็เป็นเด็กเลี้ยงควายหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ก็ตามใจเขาแหละครับ เหมือนเราเรียกศีรษะกระบือแต่ของเขาไม่เรียกเขาก็เรียกว่ากระบือควายอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ทรงมันผมต้องแบ่งผมให้เขารอบหัวเลยนะครับ แล้วก็ตัดอย่างนี้ ครับเนี่ย ก็ถือว่าเสร็จแล้วเนี่ย ทำแค่นี้นะครับก็เสร็จแล้วครับเนี่ย ครับทรงผมที่ตัดเสร็จแล้วทรงหีควายนะผมจะถ่ายรูปให้ดู ดูนะครับอันนี้คือสรุปว่ามันเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ซึ่งผมเองผมก็แปลกใจเหมือนกันว่าไอ้ทรงหีควายเนี่ยมันจะเป็นยังไง มาดูทางด้านหน้าเขาครับเนี่ย ดูทางด้านหน้าเขามันก็เหมือนหีควายจริงๆอะเนาะ คือคนนี้เขาสั่งตัดอย่างนี้ผมก็ต้องตัดอย่างนี้แหละครับ